สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอครั้งกับ EasyEasy6395 คลิปนี้จะมารีวิวตัวแท่นยึด wall charge สายมันนะ คือตอนนี้ผมติดตั้ง wall charge ของ GAC มาแล้ว ก็ยังใช้ไม่ได้นะ รอมิเตอร์จากการไฟฟ้าเพราะผมขอเป็น มิเตอร์ TOU ก็เลยต้องรอนะครับ วงจรที่ 2 เดินเสร็จแล้ว นะครับ ไว้จะมารีวิวให้ดูกันว่าผมติดตั้งอะไรเข้าไปบ้างในเรื่องของ safety นะครับ ก็จริงๆจะมีพวกระบบเขาเรียก อะไรอ่ะเนี่ยให้เพื่อนๆดู ไม่รู้เห็นป่ะนี่ ตัว smoke detector นะครับ แล้วก็มีพวกเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิสองฝั่งเลยทั้งปลั๊กทั้งตัว ตู้มิเตอร์ ตัวตู้ไฟด้วยนะครับ แต่ทีนี้ที่จะทำให้ดูคืออะไรก็คือ ตัวชุดยึดของสายไฟอ่ะในตัว wall charge ตัวนี้มันไม่มี มันเป็นการคล้องแบบนี้ไง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะมันพร้อมจะร่วงเนี่ยผมให้เพื่อนดูนะเสียบเข้าไปแบบเนี้ยถึงเกะกะด้วย แล้วมันแทบจะเรียกได้ว่ามันไม่ได้ล็อกอ่ะ เห็นไหม ร่วงมาฟาดกระโปรงข้างหน้ารถเพราะผมหันรถเข้าอ่ะ ถูกปะ ผมก็เลยรู้สึกว่าให้มันไม่ work ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนบางคนก็เลยไปหา option ที่ใช้ในการ ชาร์จไม่ใช่ในการชาร์จใช้ในการยึด ก็คือมายึดเข้ากับตัวผนัง ผมก็จะเจาะยึด ซึ่ง ผมไปซื้อมาก่อนหน้านี้ซื้อมาแล้วก็ซื้อผิดด้วยนะ คือ มันเป็นหัว เล็กผมไม่แน่ใจว่าไอ้อันนี้มันคืออะไรนะแต่ว่าสุดท้ายผมสั่งซื้อมาใหม่ ร้านในไทยด้วย แล้วก็เป็นหัวเอียง 45 องศา นี่หน้าตาแบบนี้ งานสวย คือเวลาเรายึดขึ้นไปมันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นหัวมันจะเอียง 45 องศา มันจะไม่แบบตั้งเดแบบนี้ไง แล้วก็ในเซตอ่ะ บอกให้เพื่อนดูนะ ในเซตเขาให้พุกของดีด้วยไม่ใช่พุกกระจอก แล้วก็น็อตยึดมา 3 ตัวพร้อมใช้ นะครับ ซึ่งผมวางไว้แล้วว่าผมจะยึดแถวๆนี้ ประมาณนี้ แถวๆนี้คุยกับคุณพลเมียไปแล้ว แต่ทีนี้มันก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือก็คือต้องเจาะใช่ไหม ผมให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันนะ ปกติแล้วอ่ะถ้าเพื่อนไม่มีพวกสว่านกระแทก อาจจะมีแค่สว่านธรรมดาอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะมีสว่านกระแทกอยู่แล้ว แต่ว่าเจาะปูนเนื้องานธรรมดาทั่วๆไปไม่อยากให้เสียงดังเพื่อนบ้านอาจจะรำคาญอะไรเงี้ย มันจะมีพวกดอกสว่านเฉพาะที่นี้ผมจะใช้ไขควงไฟฟ้า ไขควงกระแทกไฟฟ้า ซึ่งไม่ใช่สว่านกระแทกนะบอกก่อน นะครับ หัวเป็นเฮก ก็จะใช้พวกดอกพวกนี้ นะครับโอนิชิ ดอกหนึ่งแพงเหมือนกันอยากซื้อติดบ้านไว้ก็ดีเนี่ยผมมี 7.5 9.5 6.5 แล้วก็ 5.5 ดอกหนึ่งนี่ไหม275 บาท เซตนี้ก็เป็นพันแล้วอะ ข้อดีของไอ้ดอกพวกนี้คืออะไรเจาะปูนโดยไม่ต้องกระแทก แต่โอเคแหละมันจะไปเจาะพวกงานปูนแบบเขาเรียกอะไรปูนแข็งมากๆบางทีเจาะไม่เข้าแต่ปูนพวกนี้คือสบาย พวกอิฐมวลเบาอ่ะสบายอยู่แล้วนะครับไม่มีเสียง นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องมีอะไรอีกก็คือเหล็กนำศูนย์ ถ้าเพื่อนมั่นใจว่ามันไม่ดิ้นตอนเจาะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ค้อนตอกพุกนะครับ แล้วก็ผมมีตัวเครื่องที่ใช้วัดระดับน้ำเพื่อให้มันไม่เอียงไม่วัดด้วยคาดคะเนด้วยสายตาผมบอกก่อน ก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไม่ยากหรอกงานธรรมดามากจริงผม mark ไว้แล้วนะ เพราะว่าผมอยากได้ระดับนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆไปดูเอานะครับ ผมก็จะเปิดตัว วัดระดับน้ำผมเพื่อที่จะเช็คว่ามันตรงไม่ตรงเนี่ย ถ้ามันเบี้ยวก็จะได้ปรับได้ อันนี้มันเป็นดิจิตอลมันก็จะแบบแมนเป๊ะ ประเภทแบบว่าติดลบนิดนึง ก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดทศนิยม นี่คือเป๊ะนะครับ นี่ได้แล้ว โอเค อ่ะ ผมก็จะ mark รู เพื่อจะเจาะ นี่ เวลาจับระวังอย่าให้เคลื่อนนะครับนี่ผม mark รูเรียบร้อยแล้วเห็นไหม พร้อมที่จะเจาะแล้ว ไม่ยากรวดเร็วทันใจใช้เหล็กนำศูนย์นี่มันปรับได้นะความแรง ผมก็ใช้ของดีเหมือนกัน Made in Japan นะอันนี้ของแท้นะครับ ก็จะแพงหน่อยของไทยก็มีนะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อก่อนจะเป็นลักษณะแบบเหล็กนำศูนย์แล้วใช้ค้อนตอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมันเป็นสปริงตอกแบบกระแทกเลย ง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วก็ ผมจะใช้พุกที่เขาให้มากับดอกสว่านเพื่อเจาะ นะ ผมใช้ดอก 6.5 นะครับ มันเป็นเฮกอะนะเสียบเข้าไปได้เลย พร้อม นะครับผมก็จะปรับไปที่สปีดความแรงสูงสุด พร้อมเจาะแล้วอะเจาะ ความลึกก็ให้มันมิดพอดีโอเค เห็นป่ะมันแทบไม่มีเสียงอ่ะ มันไม่มีเสียงอ่ะ มันเบามือไม่กระแทกแล้วก็ไม่รบกวนเพื่ออะไรไม่รบกวนเพื่อนบ้าน บ้านผมมีแมวด้วย มันกลัว อันนี้ก็ ง่ายเลย เดี๋ยวดูซิมันพอดียังเข้าอีกหน่อย โอเค ง่ายเลยเนี่ย เข้าไปแล้ว เรียบร้อยอ่ะให้เพื่อนดูที่เหลือก็ทำ3รู เนี่ยต่อเข้าไป ง่ายไหม เดี๋ยวขันน็อตจบ อ่ะไขน็อต จบงาน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยเสร็จแล้วเห็นไหม งานมันก็จะดูเรียบร้อยกว่าที่เรา แขวนกับตัวเครื่องนะ เนี่ย ผมจัดระเบียบสายนิดนึง นี่ นะแล้วเราก็จะเสียบเอียงๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจัดระเบียบนิดนึง มันมีตัวเขี้ยวล็อกมานะเพราะฉะนั้นมันจะแน่น เป็นไง เนียนผมให้เพื่อนดูจากด้านข้างดีกว่าเห็นไหมว่า มันเอ็นเข้าไป45องศา เวลาจะดึงออกก็เห็นไหมมันมีสลักล็อกตรงนี้ เป็นเขี้ยวข้างในอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะแน่น ไม่เหมือนของ ตัว wall charge ที่มันแบบมันมีเดือยเล็กนิดเดียวอ่ะ มันไม่อยู่อันนี้คือแน่นเลยเนี่ย เจ๋งเลยเอ๊ะ แจ๋ว ถือว่าโอเคเลยเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนนะดูที่ตะกร้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในเซ็ตคือเขาให้มาหมดแล้วพร้อมใช้งานก็คือเอาไปเจาะยึดแค่นั้นเองแต่ถ้าเพื่อนบอกเฮ้ย อยากได้ดอกสว่านแบบนี้ อยากได้ สว่าน ดีๆสักตัวเพื่อใช้งานในบ้านพวกสว่านมือธรรมดาไฟฟ้าไม่มีกระแทกอะแต่กับดอกสว่านพวกนี้ไว้ใช้เจาะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในตะกร้าให้ ดูที่ตะกร้าได้วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการติดคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ